ครับผมก็สวัสดีทุกท่านนะครับผม คลิปนี้ แอดจะพามาดูเลขเด่นล่างเนาะเด่นล่าง เลขบนนั้นแอดก็ได้ทำเด่นบนชนแต้มรวมไปแล้วเนาะแล้วก็จับคู่ชนกันแต่นี้เหลือเด่นล่างบ้างนะครับผม เด่นล่างงวดนี้จะเอามาแค่ 3-4 ชุดเนาะ1 2 3 4 ชุดนะครับผม4สูตร4สูตร 1 2อ้าวปากกา 3 4 4สูตรโอ้ ปากกา แตก ก็คือนะครับผม <coughs> ผลลัพธ์จากการคำนวณนะครับสูตรแรกจะได้เลข6ตัวเนาะ สูตรที่2ก็ได้6ตัวสูตรที่3ได้5ตัวสูตรที่4นี้ก็ได้5ตัวนะครับผม <coughs> สูตรแรกนะครับใช้หลักแสนนะ บวก หน่วยคอ4ก็จะได้เท่ากับ8บวก7ได้5 5บวก2ได้7นะครับผม ก็หรือจะเอา8บวก2ได้0 0บวก7ได้7นะ7มาวางนะครับบวก2คงที่ได้9 9แล้วไล่ไปเลย0 1 2 3เนาะสูตรแรกก็จะได้เด่นล่างอยู่ที่7 9 0 1 2 3นะครับผมสูตรที่2ยาวหน่อย ใช้หลักแสนหมื่น4ครั้งพัน1ครั้ง10บน3ครั้ง10ล่าง1ครั้ง10ข้อ1 1ครั้ง10ข้อ2 1ครั้ง100คอ3 2ครั้ง10คอ3 1ครั้งแล้วบวก5คงที่นะครับผม ก็จะได้เท่ากับ <coughs> 0นี่เราไม่นับเนาะ ก็จะได้เท่ากับ8บวก3ได้1อันนี้3 8 24 1บวก4ได้5 5บวก9ได้4 4บวก2ได้6 6อันนี้4ยันบวกกัน ก็จะได้0เหมือนเดิมเนาะก็จะได้กับเท่ากับ6เหมือนเดิมเนาะเอา6มาวาง6ไล่ไป7 8 9 0 1นะครับผม <coughs> สูตรที่3ใช้หลักพันบวก10บน บวก10คอ2 10คอ2นี่นะ3ครั้งแล้วก็10คอ4 1ครั้งบวกลบ2คงที่นะครับผมก็จะได้เท่ากับ8บวก3ได้1 1บวก5ได้6 6บวก4ได้0 0ลบ2ได้8ก็จะไล่ไป8 9 0 1 2อันนี้5ตัวนะครับ สูตรปฏิทินนะครับผม <coughs> ได้เท่ากับ6 8 0 1 2นะครับผม หลายท่านก็คงจะมีแล้วเนาะปฏิทิน บางท่านที่เข้ามาใหม่ก็อาจจะยังไม่มี แอด ทำไว้ให้แคปหน้าจอแอดลงให้ล่วงหน้านะครับ ตั้งแต่วันที่1นะ1 1เดือน12 66เลยแล้วก็ยาวมา จนกระทั่งมาถึง67เนาะ67วันที่1 วันที่ 17นะ วันที่ 17 เดือน1นะเดือน 17 เดือน 1 67 แล้วก็ยาวเหมือนแอดให้ล่วงหน้าจนไปถึง วันที่ มัวไหม วันที่ 30 เดือน 12 67 เลยนะครับผมที่แอดให้แคปหน้าจอในคลิปนั้นแหละเนาะ ก็คือนี่งวดนี้นะครับผมงวดที่ผ่านมาก็เข้าเนาะนี่ 57901 มาทั้ง 9 ทั้ง 0 เลยนะครับคือจะมา1ถึง2ตัวนะครับในนี้สูตรเด่นล่างเนาะแอดก็เลยเอามาชนกับเพื่อนนะครับเกือบ3 ปีแล้วนะที่ใช้ยังไม่หลุดนะครับสูตรนี้นะเด่นล่าง5ตัวตัวนี้งวดนี้นะครับนี่ ข้างบนนี่จะเป็นเด่นบนนะ1 2 3 4 5นี่เด่นบนไม่เกี่ยวอันนี้เราใช้เด่นล่างชนกัน นี่ได้6 8 0 1 2นะ6 8 0 1 2ก็คือ ขยับนี่นะ6 8 0 1 2นะครับผม ก็เอาทั้ง4สูตรนี้ชนกันนะครับผม ไล่ไปเลยเอาเฉพาะชนที่4สูตร ถ้าเกิดว่า3สูตรนี้เอาเป็นรองนะแต่ถ้าเกิดเอาไปชนกับแต้มเด่นหรือว่าเอาไปชนแต้มนี่จะเอาแค่เด่นเนาะรองไม่เอานะครับผมในๆไม่ต้องได้ตัดตอนนี้เลยเนาะ7 7มี2สูตรนะครับ9 9 9มี3สูตร เนี่ยก็ให้เป็นรองที่อาเขียนไว้นะเนี่ย9เป็นรองเพราะเป็น3ชน3สูตร1 0 0 0 0ชน4สูตรให้เป็นเด่น ตัวแรก1 1 1 1ให้เป็นเด่นตัวที่2เพราะชน4สูตร2 2 2ให้เป็นรองชน3สูตร 3มีสูตรเดียวนะครับผมก็จะเห็นได้ว่า9 8 2นี้ชน3สูตรเนาะนี่ อันนี้9 9 9 8 8 8 2 2 2ชน3สูตรแต่ที่ชนครบ4สูตรก็จะมี0 1 0 1 0 1และ0 1นะครับ ชน4สูตรได้0และก็1ในเด่นล่างเนาะนี่ในเด่นล่างอันนี้รอง เขียนไว้ให้รู้ว่ารองคือได้ตัวนี้นะแต่ตัวที่แอดจะเอาไปชนกับแต้มรวมจะเอาแค่2ตัวนี้ไปชน นะครับผม เด่นล่างงวดประจำวันที่16เดือน4 67เด่นได้0และก็1นะครับผมส่วนแต้มรวม ก็อย่างที่แอดได้นำเสนอไปหลายคลิปแล้วเนาะก็ที่เอามาชนกับพวก เด่นล่างพิเศษคู่ชุด2ตัวล่างนั่นแหละก็มี1 3 4 8 0 5ตัวนี้3ตัวนี้3 4 8 0นี้เป็นแต้มเด่น1เป็นแต้มรองนะครับผมก็จะเอามาชนกัน ก็จะได้ดังนี้นะครับผม เด่นล่างชนแต้มรวมนะงวดประจำวันที่ 16 เดือน 4 67 นะครับผมแต้มนะ 1 3 4 8 0 3 4 8 0 คือแต้มเด่นที่สีเขียวไฮไลท์นี้นะ สีส้มๆคือสีเฝ้าระวังก็คือเป็นแต้มรอง ส่วนเด่นล่างเมื่อสักครู่นี้ทำได้ 0 และก็ 1รอง 9 8 2 แต่ไม่เอามาจับเพราะจับมันก็จะหลายคู่นะครับผมก็จะตัดอยู่ดีเนาะ ไหนๆก็จะตัดแล้วก็เอา ที่มันชนกันเยอะที่สุดมาตัดก็ได้ 0 และก็ 1 จับคู่ชนกับแต้มดูซิว่า มีตัวไหนชนกันบ้างนะครับผมได้ยังไงแล้วค่อยเอาไปชนกับ ที่ทำในคลิปที่ผ่านมาเนาะที่เอาไปชนกันแล้วนะครับผม ถ้า0มานะครับผมใน 10 หน่วยเนาะ0บวกอะไรได้ 1 ก็0บวก1ก็จะได้1เนาะ0 1 0บวก3ก็จะได้3 3แต้ม0บวก4ได้4 4แต้ม0บวก8ได้8 8แต้ม0บวก0ได้0 0แต้มนะครับถ้า1มา1 0 1แต้ม1 2 3แต้ม1 3 4แต้ม1 7 8แต้ม1 9 0แต้มนะครับผม แล้วทีนี้ในคลิปที่ผ่านมานะครับผมในคลิปที่ผ่านมาเนาะนี่ เดี๋ยวได้เอาชุดนี้แหละเนาะล่างพิเศษแล้วก็ คู่ชุดล่าง ชุดใหญ่ชุดเต็มเนาะมาชนกันแล้วได้อย่างนี้เนาะ ได้3 1 8 3 0 1 0 3 3 3 3 2และ8 1แต่ที่ชนแต้ม ก็จะมี3 1 8 3 0 1 0 3แต่อันนี้มันชน2สูตรแต่ไม่ชนแต้มนะ3 3 3 2และ8 1ชน2สูตรแต่ไม่ชนแต้ม แต่ทีนี้ที่ไฮไลท์วงกลมไว้นี่ก็คือชนแต้มเด่นก็คือ3 1 0 3อันนี้3 1แต้ม4นะแต้ม4แต้มเด่นเนาะสีเขียวๆนี้ แล้วก็03แต้ม3แต้มเด่นนะส่วน81นี้83นี่1แต้มเนาะ แต้มรอง ที่ไปได้ไฮไลท์แล้วก็01นี่แต้มรอง แล้วทีนี้ก็จะเอาแค่ไปชนกันกับตรงนี้เนาะ <coughs> นี่นะ พอแอดได้ชนไว้แล้วเนาะ มันก็จะมีแค่ที่ได้ชนกันเนาะมันก็จะมี31 83 03 31 83 01และ03อันนี้มันจะมี01เนาะ01 10 03และ13นะ ส่วน83นี้ไม่มีเนาะมันจะมีแต่31และ01และก็03นะ83ไม่มีนะครับผม83ไม่มีแต่ <coughs> ที่ชนแต้มเด่นก็จะมี03และ13 01นี่จะเป็นแต้มรองเนาะแต้มรอง ทีนี้ อันนี้มันชน2สูตรมาแล้วเนาะนี่ชน2สูตรมาแล้ว แล้วทีนี้ พอมาชนกับตรงนี้มันก็จะเป็นชน3สูตร เพราะฉะนั้น จากชน3สูตร มันก็จะได้เหลือตัวเลขอยู่แค่ 3 คู่ชุดเนาะ3คู่ชุดนี่ดูจากตรงนี้ก็ได้เนาะนี่นะครับ01แต้มรองไม่ได้ขีดเส้นใต้นะ03และ13ชนแต้มเด่น แต่อันนี้มันเป็นไปกลับแต่อันนี้มันเป็นตรงนะเพราะว่าได้จับกับชนกันกับ คู่ชุดตรงแล้วก็จะได้ ล่างนะชน3ชุด ได้2ตัวล่างตรงงวดประจำวันที่16เดือน4 67อยู่ที่31 03อันนี้คือ แต้มรอง ที่ชนแต้มเด่นคือ31และ03นะ ถ้าชอบก็ค่อยนำไปใช้นะครับผมถ้าไม่ชอบก็มองข้ามผ่านไป ทั้งนี้ทั้งนั้นที่แอดตัดปากการ่วงที่แอดตัดนี้มันจะตรงกับรางวัลหรือเปล่าเนาะ ก็ตัดตามสูตรเพียงเท่านั้นเนาะ ถ้ามันตรงกับรางวัลเหมือนงวดที่ผ่านมาที่เราเคยตัดแล้วมันเดินต่อแล้วมันเข้า ก็ โชคดีไปถ้าเอานำไปใช้ก็ถูกรางวัลเนาะ แต่ถ้าเกิดว่า มันไม่มาตามเป้าที่เราหวังไว้นะครับผม ก็พลาด <laughs> มี2อย่างนะครับอันนี้จะเป็นรองเนาะแต้มรองแต้มรอง แต้มเด่น0313แยกมาไว้นี่นะครับผมนะ นี่ คัดสูตรหวยเด็ดChannel นะครับล่างชน3ชุดได้2ตัวล่างตรงงวดประจำวันที่16เดือน4 67 31 03และ01นะครับผม คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม ขอบคุณนะครับที่แวะเวียนเข้ามาเยี่ยมชมนะครับผมขอบคุณทุกๆการติดตามนะ แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ